คงไม่มีช่วงเวลาไหนที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาของนครอลาฮาบาดเมืองหลวงของรัฐอุตตรประเทศจะคึกคักและเต็มไปด้วยสีสันเท่าช่วงเวลานี้ค่ะเนื่องจากนับตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาไปจนถึงวันที่ สิบ มีนาคมเป็นช่วงเวลาแห่งเทศกาลมหากุมภเมลาซึ่งเป็นเทศกาลทางศาสนาที่สำคัญที่สุดของชาวฮินดูและได้ชื่อว่าเป็นการชุมนุมที่มีผู้มาเข้าร่วมมากที่สุดในโลก กุมภเมลาเป็นวาระที่ผู้แสวงบุญชาวฮินดูจะเดินทางมาทำพิธีชาฮีสนานหรือล้างบาปและสักการะแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ในสี่เมืองใหญ่ได้แก่อุเชน อัลลาฮาบาด นาสิก และหริทวารซึ่งเชื่อกันว่าเป็นสถานที่ที่น้ำอมฤตอันศักดิ์สิทธิ์จากเทพเจ้าตกลงมายังโลกมนุษย์โดยเทศกาลกุมภเมลาจะจัดขึ้นทุกๆสามปีหมุนเวียนกันไปในแต่ละเมืองใหญ่ดังกล่าวส่วนอาชกุมภเมลาจะจัดขึ้นทุกๆหกปีที่นครอัลลาฮาบาดและหริทวารและทุกรอบ สิบสอง ปีจะมีการจัดพิธีปูรณกุมภเมลาหรือมหากุมภเมลาที่ถือเป็นวาระที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดและพิธีจะยิ่งใหญ่ที่สุดรวมถึงมีผู้มาเข้าร่วมมากที่สุดด้วย การล้างบาปในพิธีมหากุมภเมลานั้นจะจัดขึ้นในทั้งสี่เมืองศักดิ์สิทธิ์แต่สถานที่ที่ผู้แสวงบุญนิยมมามากที่สุดก็คือที่นครอัลลาฮาบาดแห่งนี้ค่ะเนื่องจากที่นี่เป็นที่ตั้งของสังคมหรือจุดที่แม่น้ำคงคายามุนาและแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์สรัสวตีไหลมารวมกันจึงถือเป็นบริเวณที่มีความขลังมากที่สุดโดยในปีนี้ทางคณะผู้จัดงานคาดว่าจะมีผู้แสวงบุญเดินทางมาร่วมพิธีมหากุมภเมลาที่ริมฝั่งแม่น้ำนครอัลลาฮาบาดมากกว่าร้อยล้านคนซึ่งวันที่จะมีผู้มาชุมนุมกันมากที่สุดก็คือวันมหาศิวาราตรีซึ่งเป็นวันสิ้นสุดเทศกาลมหากุมภเมลา แน่นอนว่าการรองรับคนจำนวนมหาศาลในพื้นที่แคบๆเพียง ยี่สิบ ตารางกิโลเมตรริมฝั่งแม่น้ำคงคาไม่ใช่เรื่องง่ายรัฐบาลท้องถิ่นอัลลาฮาบาดได้เตรียมการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มาแสวงบุญล่วงหน้านานหลายเดือนเริ่มตั้งแต่การระดมแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขกว่าพันคนและจัดตั้งโรงพยาบาลขนาดร้อยเตียงพร้อมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านรวมถึงสถานพยาบาลขนาดเล็กอีก สิบสอง แห่งรอบบริเวณพิธีเพื่อรองรับผู้ป่วยรวมถึงเหตุฉุกเฉินต่างๆที่อาจเกิดขึ้นในระหว่างเทศกาลมหากุมภเมลาโดยโรงพยาบาลเหล่านี้บริการรักษาพยาบาลฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากเรื่องของการรักษาพยาบาลเรื่องอาหารการกินก็เป็นอีกเรื่องที่สำคัญไม่ว่าจะในการชุมนุมที่ไหนแม้ว่าผู้มาร่วมพิธีส่วนใหญ่จะนำอาหารมาเองแต่รัฐบาลอัลลาฮาบาดได้เตรียมแป้งสาลี หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ตันน้ำตาล หกพัน ตันและข้าวอีกเกือบหมื่นตันไว้รองรับผู้แสวงบุญโดยมีการจัดร้านอาหารราคาถูกไว้คอยบริการประชาชนได้อย่างพอเพียง ที่สำคัญอากาศของอัลลาฮาบาดที่อาจต่ำถึง ศูนย์ องศาเซลเซียสในเวลากลางคืน ยังทำให้รัฐบาลต้องจัดเตรียมฟืนไว้คอยบริการประชาชนสำหรับผิงไฟคลายหนาว โดยคาดว่ากว่าจะเสร็จงานในเดือนมีนาคม อาจจะต้องใช้ฟืนมากถึง สองพันสี่ร้อย ตันเลยทีเดียวค่ะ